กับข้าวเย็นนี้ครับ ส้มตำ ทอดหมู ปลากระป๋อง
แล้วไป
ทานด้วยกันครับนะนะ ตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ ฝนก็ได้ตกลงมาแล้ว ซึ่งเปลี่ยนเหยื่อไปชุดที่สองแล้วครับ ยังเงียบอยู่ครับ ลองมาลุ้นกันครับว่าคืนนี้เราจะมีตัวไหม ถ้าไม่มีตัวก็ พบกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ อ้าว วัดแล้วครับ มีตัวหรือเปล่าน้าสายวัดแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย มีตัวเว้ยโบมีตัวเว้ย อ่า ตัวแรกของทริปมาแล้วครับ
เอ้ยคนหมานมันไงก็หมานปรากฏดูแล้ว
น้าสายจัดแล้วหนึ่งตัว
ปรากฏ
เอาให้ได้นะ
ไม่ใช่ตะเพียนเราปรากฏ
หืม
ปรากฏน่าจะเป็นปรากฏ
เอา
ดูอาการสู้แล้ว
ตักไหมตักไหม
ไม่ต้องไม่ใหญ่เท่าไหร่ ดูอาการน่าจะเป็นปรากฏ
ตะเพียน เฮ้ย ตะเพียนใหญ่โบ
กะละมังเปล่าวะ ตักโบตัก
โบโบตักโบตะเพียนใหญ่โบ อ่า มาแล้วครับ ตัวแรกครับ มาแล้ว ตัวแรกของทริปครับ
เอาเฮียหลุด
อ้าย อย่าว่าอย่างนั้นดี ฮ่า
โอ้ ไอ้เนื้อ
สวัสดีครับ นานา พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง โฮม แอนด์ นี แฟมิลี่ วันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำประแสนะครับ จังหวัดระยอง แพไต๋โหน่งนะครับ เราก็มากันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนกินไปสองทีนะครับ ได้ตัวหนึ่งตะเพียนสวยๆ เรามาติดตามกันนะครับ วันนี้เราจะมีงานส่งหรือเปล่า ตอนเย็นลุ้นกันอีกทีครับผม สวัสดีครับ
เหยื่อไม่หอมไหม
ไม่ตอบ ก็ยังดี
ยังยังมีตัวต่อเนาะ
ตอบอยู่ นึกว่ามีปลา
<laughs> วายไข่แล้วเนี่ย
ปลาดูไปทอง
ปลาอะไร
น้องหนึ่งครับ ตีชะโด
บ้าบอ
เช้าเช้า หนึ่งสายโมครับ ฉายาหนึ่งสายโม
มานอนเหรอ
มาแล้วครับ เช้านี้ครับ ตัวแรกครับ เยอะด้วยน้องหนึ่ง โบโบโบตักหน่อยโบปลาตะเพียนสวย
โอ้ยเฮ้ย
อืม
ตีนนี่มึงยกหัวทำเหี้ยอะไรกูตักทำไมงั้นนะ
หนึ่ง จับมาดูดิหนึ่ง มาแล้วครับ เพียนสวยๆครับตัวแรกคราวนี้ครับ มาแล้วครับเจ้าปัญหาครับ กอหญ้าครับ ช่วงนี้ตกปลาอ่างเก็บน้ำประแสก็ต้อง ทำใจหน่อยครับหญ้ามันจะ หมุนไปตามลมครับ ต้องรอให้สักพักครับให้ลม พัดหญ้าออกถึงจะตีเบ็ดได้อีกครั้งหนึ่งครับ ไปแล้วครับหญ้าไปแล้วครับ เริ่มลงเหยื่อ ใหม่แล้วครับ มาชมกันครับมีตัวหรือเปล่า มาใส่
แจ๋ว
เหยื่อสูตรอะไรครับเนี่ย
เด็ด
สูตรเด่นนะครับ อ้าวโบโบโบตักโบตัก โบตักโบอ้าวมาแล้วครับมาแล้ว น้าสายเหยื่อเทพ อืม เบียดทุ่นไว้สายเบียดทุ่นไว้ มาแล้วครับปลาอะไรเอ่ย อืมดู action คันอืม
อีก
เอาปลาก่อนเอาปลาก่อนสายปลาก่อน ปลาก่อน อืม หนึ่งหนึ่งตักดิหนึ่งตักดิ นะโบเขาเคลียร์สายอยู่ตักดิโบหนึ่ง
สู้ดิ
ปนินที่นี่กดหนักนะในสาย อืม
โอ้ปานนี้นี่ลี
หืม
ปานนี้นี่ลี โอ้โหใหญ่
ว้า ตะเพียนใสสวย มาแล้วครับวันนี้ ดันโลครับปลาตะเพียนดันโลครับ
วันนี้กูต้องถือโชว์แล้วนะ
อืม สวยงาม อ่า ตะเพียนใสสวยครับน้าสายเหยื่อเทพใช่ไหมน้าสาย
อย่าเทพอย่าเทพ
แก้วหน่อยแก้วหน่อย
แล้ว
อ้าว
เราแล้วเนี่ย
ข้าวเช้าครับนะนะ ข้าวเช้าด้วยกันนะครับ
สายสายกดแล้ว
เอา อ้าวกำลังจะกินข้าว ของน้าสายกดอีกแล้ว
มานี่
มันไล่แล้ว
โอ้ยมันไม่กล้ากัดหรอก
action สวยๆนะสายขอชม action คันหน่อยครับ เกินไปแล้วครับเกินไปแล้ว หนึ่งหนึ่งหนึ่งตักให้น้าสายหน่อย
เบาๆ
กำลังจะกินข้าวนะน้าสายกำลังจะกินข้าวนะ
ทางเข้ามาตรงข้าง ใช่
นี่หว่า
ใช่
ขาวโบ๊ะ อุ้ยใหญ่
โอ้อ้านั่น
ขาดเลย
ขาดเฮ้ย นี่มัน เอ็นมันเป็นไรวะ
อ้าว ขาดเฉยเลย
อืมเอ็นเป็นรอย
โอ้โห หมดเลย
ลากเดียวไปเลย
หนึ่งอร่อยไหม
แฉะแฉะ
สายอร่อยไหมนะสาย
แก้ว
แก้วเหรอ นะสายพูดคำอื่นไม่เป็นเลยหรือไง แก้วอย่างเดียว
แก้วเหว
ทานข้าวเช้าด้วยกันครับ น้องหนึ่งจะไปไหน
ตีกอชโด
ตีชะโด เอาให้ได้ต้มนะน้องหนึ่งนะ ไปแล้วครับ น้องหนึ่งปีกวิเวกไปแล้ว ด้วยเรือส่วนตัว <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย วันนี้ ผมก็มี วิธีทำตะกร้อวิ่งประกอบใช้เองนะครับ มีอะไรบ้าง มาดูเลยครับอุปกรณ์นะนะ ลูกรีเวทครับผม cotton bud เน้นนะครับต้องเป็นจิ๋วครับ ถ้าไม่จิ๋วมันจะแหย่เข้า รูของลูกรีเวทตัวนี้ไม่ได้นะครับ ตะกร้อเปล่าครับ ตะกร้อเปล่าสามเซนนะครับ กรรไกร ไฟแช็ก ลองทำกันได้เลยครับนะนะ ตัดตัวนี้นะครับแล้วก็ แหย่เข้ารู ลูกรีเวทนะครับแล้วก็ไฟแช็ก จุดนะครับเพื่อว่า ให้ปลายมัน บานออกมานะครับ มันก็จะ ปลายมันจะบานออกมามันก็จะติดกับ รีเวทตรงนี้นะครับมันก็จะไม่หลุด แล้วเราก็ตัดตรงนี้ ก็เอาตะกร้อ ก้อจิ๋วนะครับขนาดสามเซน แล้วก็แหย่ ลูกรีเวทตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัด ตัดให้มัน พอดีแหละครับเราก็ดันตัวนี้เข้ามาแล้วก็ไปเช็คจุด พอเราจุดนะครับพลาสติกมันโดนความร้อน มันก็จะบานออกครับ มันก็จะปิดกับตรง ลูกรีเวทตรงนี้ครับแล้วมันก็จะอยู่ นี่ครับตัวอย่างง่ายๆนะลองไปลอง ลองไปทำดูนะครับอุปกรณ์ก็ง่ายๆครับหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไป คลิปหน้ามีอะไรดีเดี๋ยวผมจะเอามา แนะนำให้นะนะ ติดตามชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
นี่ไงเอาดิ ตอนลงหนาว เออ
โบโบโบวิงโบวิงโบวิง action คัน action คัน สวยสวยไหมครับน้าสาย สวยอยู่นะ ตักโบตักตักตัก เคลียร์คันไหมล่ะ เคลียร์คันบอกนะเดี๋ยวให้น้องหนึ่งเคลียร์ให้
เดี๋ยวสักพัก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งตักปลาให้น้าสายหน่อยหนึ่ง
ดวงเมียทีมเด้อ
มัดใหม่แล้วไม่หลุดไม่ขาดหรอก
ใช่เปล่า มันเล็กด้วย มันนี่หว่า อุ้ยโอ้โหนั่น
อ่าตะเพียนใช้สวยอีกแล้วครับ พึ่งพึ่ง ตะเพียนใช้สวยครับ โชว์ปลาหน่อย นี่ครับตะเพียนใช้สวย อ่ะอ่าตัวนี้กินตักยังไม่เอาลงกระชังเลยครับ น้าสายจัดอีกแล้ว อันนี้ขอจกเหยื่อหน่อยนะครับน้าสายไม้ต่อไป อ่ะโบตักโบตัก
ก็มาตักให้เถอะ
น้าสายมันจะเป็นที่ที่เราเอาเหยื่อลงไปใหม่ป่ะวะ ใช่ไหม
โอ้ตัวนี้ยกเลย
ตักเลยตักเลยโบตักตักเลยหนึ่งตักเลย
ไม่ต้องตัดก็ได้
ยกเลย
มันจะหลุดนะตัวเล็กนะ
ใส่ให้มันถูกตรงนั้นนี่
เดี๋ยวมันเล็กมันหลุดมันเถอะเฮ้ยตัดดีกว่าเดี๋ยวมินว่ะ
อืม
ของเธอประคองประคองเฉยไม่ต้องตักให้มันเข้าไปหรอกเออ ประคองเฉย เออลึกอีก โดนใครฟันข้างมาวะ
ใสสวยครับ
เอาเปิดนั้นลองน้อย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ตะเพียนแล้วมั้งเฮ้ย
มาสายคันนี้ไหมคันนี้
พร้อมเลย
มานี่นี่มาท้ายผมนี่ ไม่ใช่ตะเพียนไหม
มาดูกันสู้ดีแรงกว่า
ที่ตักหนึ่งที่ตัก
พี่ดัก ไปไหนอะ นั่นดิ ตะเพียนไหม ใช่ไหม
ตะเพียนก็แรงใช่ปะ ไม่ใช่หรอกว่ะ
ใช่ไง
ตะเพียนใหญ่
ถ้าปลานิลมันจะขึ้นน้ำนั่นน่ะนะสาย
นั่นแหละ
เอาออกไปโอ้ยังไม่ได้พันนาทีออกไป
สู้ไหม
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีนะเกรงใจ มึงจะก้มไปทำไมเดี๋ยวก่อนสิ
เดี๋ยวเดินขาดอีก
เออเล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้ว
เดี๋ยวขาดอีกเดี๋ยวไม่ได้ตาย
ไม่เกี่ยวกับน้านะหนึ่ง
เกี่ยวอีกไม้นั่นน่ะ
น้าสายมันโทษผมอ่ะ
อะไร
ปลาอะไรหนึ่งปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรหนึ่ง
ขอดูตัวปลา ขอดูตัวปลาหน่อย
อืม มีลอกออกด้วย
เสียงหลอกนะเสียงหลอกนะ
อืม
ตะเพียน
เสียงยับอะไร
ตะเพียนยักษ์ตัวนี้ใหญ่สุดแล้ว
สายลีลา
เอ้าก็มาสู้ดูที่ เบ็ดยิ่งตัว
ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้น
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะน้าสายทำไมมันออกดำๆวะ
มีตกน้อยเปล่า
โอ้ตะเพียน
ตะเพียนใสสวย
ดำน้ำมันลึก
อืม
เดี๋ยวเบ็ดน้ำเดี๋ยวเบ็ดน้ำ
ใครพาทำตักปลาอย่างนั้นวะ
ถ้าตักไปหน้านู่นกันเนาะ
อืม
ไอ้
น้าสาย
อยากก็อยาก
โชว์หน่อย อ๋อน้าสายจัดอีกแล้วครับจัดอีกแล้ว
เอา
โบตักให้หนึ่งหน่อยโบ
มือเกือบ
อ่าน้องหนึ่งมาแล้วครับน้องหนึ่งจัดแล้ว หนึ่งประหวานทีม อืม
เดี๋ยวเลื้อย
อืม โชว์ตัวหน่อย สวยๆครับสวยๆ อีกแล้วครับตะเพียนหนึ่งยกดิ สวยๆครับ น้าสายยังอยู่ไหมปลา หืม ออกไหม อยู่ไหม แต่มันติดคันของไอ้หนึ่งด้วยนะ ขาดเรียบร้อยครับ ปลาดึงเข้าต่อ น้าสายเป็นคนเยอะ น้องหนึ่งเป็นพลขับ รอบบ่ายครับ กับข้าวรอบบ่าย เมนูอะไรครับ อาจารย์สาย
ลาบลาบ
ลาบ ลาบหมูครับ แล้วมาติดตามชมกันครับ ไข่เจียวครับ ไข่เจียว หาข้าวด้วยกันครับนะนะ ลาบหมู ไข่เจียว ต้มยำซุปเปอร์ที่เหลือเมื่อเช้า วันนี้ก็อากาศปิดๆหน่อยนะครับ แต่ก็ยังพอมีตัว เดี๋ยวทานข้าวเสร็จเดี๋ยว เรามาชมปลารวมกันนะครับ ทานข้าวครับนะนะ นี่ก็ขอจบทริปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แพนะโหนง อ่างเก็บน้ำประแสจังหวัดระยอง ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ เรา ลงแพตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น แล้วก็วันนี้กลางวัน แต่ก็ไม่แห้วครับ มีตะเพียนไซส์สวยๆมา ให้เรา ได้เยอะ ฝากติดตามช่อง โฮม แอนด์ นี แฟมิลี่ ด้วยนะครับ ทริปหน้ามีอะไรดีๆ เคล็ดลับดีๆมาฝาก ฝากติดตามด้วยนะครับนะนะ ขอบคุณครับ กลับแล้วครับ จบทริปแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับ